Gold spot ถูกเทขายหลังทำ all time high ที่ 4,525 ดอลลาร์ ผู้ค้าทองไทยชี้หลังเปิดปีใหม่ราคามีโอกาสไปต่อได้แนะทยอยสะสมเพิ่มหลังราคาพักฐานระยะสั้น สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถตามแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ได้มีการพักฐานลงเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ขึ้นทำ all time high ใหม่ได้วันนี้ 25 ธันวาคมก็เป็นช่วงวันหยุดยาวของทางประเทศฝั่งตะวันตกนะครับ ราคาทองคำก็อาจจะเคลื่อนไหวได้ไม่มากนัก นักลงทุนก็ต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรามาดูราคาทองคำไทยก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศปรับราคาลดลงไป 100 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 90.5 ในเวลา 10.30 น. ที่ 65,850 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 65,750 บาทขณะนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 66,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 64,430 บาท คำนวณจากเงินบาทที่ 31.09 บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้ที่ระดับ 31.10 บาทต่อดอลลาร์นะครับ อ่อนค่าลงเล็กน้อยจากวันก่อนหน้าแถว 31.2 บาทต่อดอลลาร์ หลังจากชีดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ มาอยู่ 97.95 จุด อย่างไรก็ตามภาพรวมเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่องนะครับโดยตั้งแต่ต้นปีแข็งค่ามาแล้วกว่า 9% ซึ่งยังเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันราคาทองคำประเทศไม่ให้ปรับเพิ่มสูงมากนักนะครับ ทางนี้ราคาทองคำไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นได้อย่างค่อนข้างจำกัดนะครับ ขึ้นไปทำสุดบริเวณ 66,500 บาท ก่อนจะถูกแรงเทขายทำอะไรให้ปรับลงมาตามราคา gold spot นะครับ แล้วก็ปิดตลาดแถว 65,800 บาท ซึ่งทางวัวเซ็งมองว่าราคาทองคำไทยยังพักตัวระยะสั้นตามราคาทองคำโลกนะครับ ขณะที่เงินบาทก็ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องและทยอยขายตามแนวต้าน 66,250 แล้วก็ 66,350 บาท แล้วก็ทยอยซื้อตามแนวรับ 65,600 แล้วก็ 65,500 บาท ตัดขาดทุนหาหลุด 65,600 บาทลงไปนะครับเราไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้หลังจากที่ราคาทะลุแนวต้าน 4,500 ดอลลาร์ขึ้นไปได้ก็ไปทำ all time high ที่ 4,526 ดอลลาร์ ก่อนมาเชิญแรงขายทำกำไร ส่งผลให้ราคาหลุดระดับ 4,500 ดอลลาร์ลงมาอีกครั้งแล้วก็อ่อนตัวลงไปทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ 4,450 ดอลลาร์ อย่างไรก็ดีในช่วงท้ายมีแรงซื้อกลับเข้ามาพยุงให้ราคาฟื้นตัวปิดตลาดแถว 4,480 ดอลลาร์ ภาพรวมลดลงไป 5 ดอลลาร์นะครับ โดยอินเตอร์โกมองว่าภาพรวมทางเทคนิคของราคาทองคำยังสะท้อนโครงสร้างขาขึ้นที่ยังแข็งแกร่งอย่างมากนะครับ มีโอกาสสูงถึง 80% ที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้าเลยนะครับ คาดการณ์ว่าราคามีโอกาสพุ่งทะยานแนวต้านสำคัญ 4,500 ดอลลาร์ หรือว่าทองคำไทยประมาณ 66,000 บาทได้ไม่ยากนักนะครับกลยุทธ์การทุนทางอินเตอร์โกแนะนำว่าให้เข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เพื่อรอลุ้นทำกำไร หลังปีใหม่นะครับอย่างไรก็ตามหากเกิดการพลิกผันจนราคาหลุดแนวสำคัญ 4,380 ดอลลาร์หรือประมาณ 65,000 บาทก็ควรพิจารณาตัดขาดทุนเพื่อรักษาเงินทุนเอาไว้นะครับการ MTS Go มองว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดการของตลาดสหรัฐนะครับส่งผลให้ราคาทองคำโลกปิดทำการแถว 4,480 ดอลลาร์แต่เมื่อมามองในเชิงเทคนิคราคา gold spot ในวันก่อนหน้าเผชิญแรงขายทำกำไรกดดันให้ปรับตัวลงระยะสั้นนะครับอย่างไรก็ตามแนวโน้มหลักยังคงอยู่ที่ทางขาขึ้นนะครับจึงมองว่าการอ่อนตัวของราคายังคงเป็นจังหวะสำหรับการทยอยเข้าซื้อสะสมนะครับหากตลาดกลับมาเปิดทำการปกติก็ราคาอาจจะไปต่อได้นะครับประเมินแนวรับระยะสั้นที่ 4,450 ถึง 4,430 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,500 ถึง 4,525 นะครับส่วนทองไทยมีแนวรับที่ 65,000 บาทแนวต้านที่ 66,000 บาทครับปิดท้ายกันที่ GCAP Gold มองว่าราคา gold spot อ่อนตัวหลังทำ all time high แถว 4,525 ดอลลาร์จากแรงขายทำกำไรระยะสั้นอย่างไรก็ดีการปรับตัวขึ้นเกือบ 3% ในช่วงวันก่อนหน้าทนแนวโน้มขาขึ้นหลักยังไม่ถูกทำลายนะครับการย่อตัวครั้งนี้จึงเป็นการพักฐานเพื่อปรับสมดุลนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง GCAP Gold แนะเราซื้อที่ 4,463 ดอลลาร์ให้แนวรับที่ 4,463 4,455 แล้วก็ 4,447 ดอลลาร์ตัดขาดทุนทางหลุด 4,445 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,502 4,509 แล้วก็ 4,516 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ